ตุลาการพาณิชย์ เอา ความวินิจฉัยหรือเอาตุลาการ ของตนเองมาทำการค้า ไม่ซื่อตรง นะ วินิจฉัยคดีว่าใครที่ให้ทรัพย์สมบัติตนเองมากกว่าคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ ก็หากินด้วย การวินิจฉัยคดีอย่างนี้ ซึ่งไอ้การพิพากษาหรือตุลาการพาณิชย์เนี่ยมันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยเนาะ บางยุคบางสมัยนี่โอ้โห ดังนั้นเนี่ยบาง โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเราคงจะได้เห็นได้ยินได้ฟังมามากมายก่ายกอง จนกระทั่งบางประเทศเนี่ยนะ บางประเทศเขาเลยใช้คำจะเรียกว่าเป็นคำประชด ว่าคุกเนี่ยมีไว้ขัง คนนามสกุลไม่ดังกับตังไม่มี พูดง่ายว่าเอาไว้ฝังคนจนนั่นเอง จนกระทั่งคุกนี่ล้นนะ บางประเทศนี่คุกล้น ไอ้ที่ล้นอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ดังกับตังไม่มีนะ ไอ้พวกมีตังเขาก็ไปนอนอยู่ในห้องแอร์สบายสบาย แต่ว่าบางประเทศนี่คุกร้าง ร้างจนกระทั่งต้องเอาคุกมาทำอย่างอื่นมาทำสวนสาธารณะหรืออย่างอื่น ดังนั้นนี่ไอ้ผู้พิพากษาคดีต่างๆวินิจฉัยคดีที่คดโกงถามว่ามีบาปกรรมไหมมี บาปกรรมหนักด้วยนะ ดูในเรื่องของ อันธพาลเปรตนี่อันธพาลเปรตเนี่ยโอ้โหในสมัยนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ กับ พระลักษณะ นะ ท่านไปจำพรรษาไปอยู่กับพระพุทธเจ้า แล้ววันหนึ่งก็พากันเดินบิณฑบาตจากภูเขาคิชกรูดลงมา ในขณะที่ลงมาถึงตีนเขา พระมหาโมคคัลลานะนั้นท่านมีฤทธิ์ ท่านมองเห็นเปรต โอ้โห ท่านบอก เปรตตัวนี้มันแปลกประหลาดดีจังเลย ท่านก็ยิ้มยิ้มขึ้นนะ ยิ้มยิ้มคราวนี้พระลักษณะนั้นเป็นพระปุถุชนที่ท่านมองไม่เห็นไง ท่านก็เลยถามมหาโมคคัลลานะว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมท่านรู้สึกยิ้มยิ้มแปลกๆยิ้มอยู่คนเดียว นะท่านจะบอกแย้มแย้มอยู่คนเดียว พระโมคคัลลานะบอกเดี๋ยว กลับไปต่อหน้าพระพุทธเจ้าเราจะเล่าให้ฟังแต่เราตอนนี้ไม่ได้นะกำลังจะออกบิณฑบาตเดี๋ยวท่านจะตกใจไปซะก่อนอะไรประมาณนั้น ก็ หลังจากที่บิณฑบาตกลับไปเสร็จสรรพเรียบร้อยฉันเช้ากันเรียบร้อย คราวนี้พระลักษณะนั้นยังฝังใจอยู่ ก็ได้ถามพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมหาโมคคัลลานะ ทำไมท่านลงไปตีนเขาแล้วรู้สึกยิ้มยิ้มขึ้นมา พระมหาโมคคัลลานะก็บอกว่าเราเห็นเปรตตนหนึ่ง โอ้โห มัน แปลกประหลาดมากเลยนะเปรตตัวนี้ มีอัณฑะใหญ่มาก และอัณฑะเนี่ย มันทั้งผอมทั้ง มีอัณฑะใหญ่เวลาเหาะลอยไปในอากาศเนี่ยนะ มันก็ต้องแบกอัณฑะของมันนะพาดขึ้นไป แล้วเวลามันจะนั่งเนี่ยมันก็ต้องห้อยอัณฑะลงมานั่งแล้วไอ้พวกอีแรงอีกาทั้งหลายก็พากันจิกกิน ทุรนทุรายร้องเจ็บปวดทรมานอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสรับรองว่าสิ่งที่พระมหาโมคคัลลานะเห็นนั้นเป็นความจริง แม้แต่ตถาคตเนี่ยก็เห็นมาแล้ว แต่พระตถาคตยังไม่ตรัสก็เพราะว่ายังไม่มีพยาน คือ ยังไม่มีโอกาส ถ้าตรัสโดยที่คนไม่รู้ไม่เห็นตามเนี่ย พอคนไม่เชื่อก็จะเป็นวิบากกรรมติดตัวเข้าไป มันจะหาว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าเราเพี้ยนหรือเปล่ามั่วหรือเปล่าอะไรเปล่านั่นก็จะเป็นวิบากเพราะว่าคิดดูถูกดูหมิ่น ปัญญาแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เลยยังไม่ตรัส แต่คราวนี้พอมีมหาโมคคัลลานะท่านเห็นตามอย่างนี้ท่านก็เลยถือโอกาสนี้ว่าตรัสว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่พระมหาโมคคัลลานะเห็นจริงเปรต อัณฑภาระคือมีลูกอัณฑะใหญ่ๆนี่เป็นภาระของตนเอง แล้วก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่าในอดีตชาติเนี่ยเปรตตนนี้เคยเกิดเป็นผู้พิพากษา แล้ว ตัดสินคดีความด้วยความคดโกง จะเรียกว่ารับสินบน การรับสินบนตัดสินพิพากษาด้วย ทำให้คนผิดเป็นคนถูกคนถูกเป็นคนผิดเนี่ย ทำไมมันไปโตที่ลูกอัณฑะไปโตที่ของลับ พระพุทธเจ้าอรรถกถาท่านขยายความว่าอ๋อ เวลาที่เขาจะรับสินบนกันเนี่ยนะ ก็ต้องไปในที่ลับนะ เขาไม่ได้มานั่งประกาศข่าวกันว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะรับสินบน <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นไง มันต้องไปแอบกันในที่ลับๆดังนั้นมันก็เลยไปโตในของที่ลับๆไง แล้วท่านบอกแล้วเวลาทำไมมันถึงนั่งมาแล้วมันไม่สะดวกก็ บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยหน้าที่นี้จะต้องเป็นคนซื่อตรงทำให้ ก็เรียกว่าตาช่างมันตรงนะมันไม่เอียงแต่พอคุณทำให้เอียงปุ๊บคุณก็เลยได้นั่งที่เอียงเอียงก็คือนั่งลูกอัณฑะตัวกลมๆของตนเองเนี่ยเหมือนเราไปนั่งลูกฟุตบอลนะนั่งลูกโป่งอย่างนั้นนะมันนั่งไม่สะดวกไม่สบายเอ็นไปเอ็นมา แล้วก็ถูกอีแรงเอกาจิกกินอย่างนั้น ท่านบอกนี่เป็นแค่เศษกรรม แต่ ผลของกรรมนั้นนะส่วนของกรรมนั้น ต้องไปตกในนรกในมหานรกเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนปีมาแล้ว นี่เป็นแค่เศษกรรมนะจะต้องมาแบกลูกอัณฑะของตนเองอยู่อย่างนี้ ดังนั้นผู้พิพากษาทั้งหลายเนี่ยอย่าคิดนะว่าเฮ้ยเรารับกันไปในชาตินี้แล้วเนี่ย แต่ที่จริงแล้ว มันก็ไม่ได้เกิดเฉพาะผู้พิพากษาอย่างเดียวนะมันก็เกิดมาตั้งแต่ขบวนการเขาเรียกว่ายุติธรรมพาณิชย์ คือเอาความยุติธรรมไปเป็นเรื่องของการค้า ตั้งแต่เริ่มต้นนี่เราทำสำนวนให้แบบนี้นะ สำนวนละหมื่นนี่รอดเนี่ยสำนวนละพันนี่ไม่รอดนะเนี่ยมันก็มีอย่างนั้นเหมือนกันนะ ไม่อะไรมากบางคนขับรถไป จนคนตายกลางถนนเปี้ยง ไอ้สำนวนพวกนี้มันเขียนได้มันปรับได้มันแต่งได้นะ ถ้าเขียนให้ถูกก็คือ คนข้ามถนนนะ ประมาททำให้เกิดอุบัติเหตุอ้าวคนข้ามคนตายผิดเห็นไหมไอ้คนขับรอด แต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้คนขับรอดไอ้คนขับผิดยังไงขับรถโดยประมาททำให้คนตายเอาคนขับผิดเห็นไหมมันอยู่ที่ว่าวินิจฉัยเนี่ยมันจะไปทางไหน ดังนั้นขบวนการพวกนี้มันมีอยู่ แต่ให้รู้เลยว่าคุณทำเนี่ยเหมือนได้ในชาติปัจจุบันแต่จะมีผลอย่างมหาศาลใน ภพชาติต่อไป